สวัสดีครับพบกับผมนะครับพี่โมสดชื่นนะสวัสดีชาวนะครับนะ TikTok ทุกท่านด้วยกันนะครับนะสำหรับวันนี้ก็พบผมเหมือนเดิมนะครับยกฟุตบอลมาให้6คู่นะครับพร้อมกับตัวนี้1ตัวเองในครั้งวันนี้นะครับเนาะสำหรับวันนี้จะไม่วิเคราะห์อะไรมากมายนะครับนะวันนี้จะให้มาดูว่าผลงานนะครับสำหรับค่ำคืนนี้จะมีอะไรบ้างนะครับก่อนนี้เลยนะครับเรามาดูผลงานในค่ำวันนี้ก่อนนะครับนะในค่ำเมื่อคืนก่อนแล้วกันนะครับสำหรับผลงานนี้เมื่อคืนนะครับที่ผมให้ไปก็ต้องบอกว่าสดชื่นอีกแล้วนะครับนะซิทาวนะครับเอสเตอร์นะครับแมนยูไนเต็ดนะครับเลเช่ครับนะเซบีย่านะครับผิดหวังหนึ่งตัวครับนะเป็นหน้าบาร์เซโลนาเนี่ยมาไม่ตามคาดครับสำหรับบาร์เซโลนาเนี่ยก็ขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันเนี่ยแต่ใครที่ตามกันสำหรับทางด้าน5ตัวบนเนี่ยขอแสดงความดีใจด้วยจริงๆเนี่ยเนาะอ่ะสำหรับผลงานในเมื่อวันนี้ครับนะถือว่านับสดชื่นไปเนี่ยแต่ผลงานในวันนี้ครับที่น่าจับตามองเนี่ยวันนี้เนี่ยวันนี้ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลครับนะการันตี1ประตูครับแล้วเป็นลูกประตูที่2สำหรับหน้าลิเวอร์พูลครับเนี่ยส่วนคู่ที่2เนี่ยนะไปด้านอาร์เซนอลสบายๆเชื่อว่าเลทแค่ปอปาตาคมนะครับนะการันตีแบบเฉียวฉีดครับเนี่ยเฉียวครับนะ1ประตูเนี่ยมีแน่นอนสำหรับด้านอาร์เซนอลในค่ำวันนี้นะครับส่วนคู่ที่3เนี่ยด้านเชลซีของด้านไบรตันเนี่ยผมเชื่อว่าเนี่ยไบรตันจะบุกมาไม่แพ้ไปอย่างน้อยนะครับนะอย่างน้อยๆเสมอเลยนะครับในค่ำวันนี้นะครับส่วนคู่ที่4ครับนะมองมาด้านนิวคาสเซิลได้เลยนะครับนะเชื่อว่าเลทเปิดมาแบบนี้นะครับนะเบียดเบียดแน่นอนสำหรับด้านนิวคาสเซิลในค่ำวันนี้ไม่แพ้ไปอย่างน้อยนะครับเสมอในบ้านการันตีได้หูข้างหนึ่งครับนะในส่วนคู่ที่5นะมองไปทางด้านเอซีมิลานครับวันนี้เชื่อว่ามี1ประตูแหละในค่ำวันนี้แล้วเป็นรุ่นเม็ดที่2สำหรับทางด้านเอซีมิลานครับเนี่ยส่วนคู่สุดท้ายนี่ครับนาโปลีจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางด้านอูดิเซ่เนี่ยวันนี้ผมชอบพะลองผมว่านาโปลีเปิดกำแพงกั้นมาที่สูงมากเลยเนี่ยเปิดมาหลอกที่สูงมากเนี่ยเชื่อว่าอูดิเซ่ครับจะบุกมาเนี่ยไม่แพ้อย่างน้อย ถ้าแพ้ก็แค่1ประตูนะครับวันนี้เนี่ยแล้วก็มองไปตัวเน้นที่ทางด้านอูดิเซ่ในค่ำวันนี้เองนะครับนะในส่วนใครเนี่ยนะที่ยังไม่ได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับนะอยากลองเข้ามาสัมผัสเอง เนี่ยไปหน้าช่อง TikTok ครับนับมีรายละเอียดทิ้งไว้ที่หน้าโปรไฟล์อยู่นะครับนะเนี่ยนะอยากเข้ามาเป็นตัวเน้นหรือว่านี่อยากได้เข้ามาตัวเน้นหรือว่าชุดโครงการ3โครงการ4แบบนี้นะครับนะมีให้ทุกวันสำหรับพี่โบชื่อตัวเน้น2ตัวในครอบครัวนะครับแตกแล้วเนี่ยก็ฝากด้วยเนี่ยใครที่สนใจเนาะนะครับนะเป็นครอบครัวเดียวกันก็ไปนะช่อง TikTok ได้เลยนะครับนะไม่พูดอะไรมากแล้วเนี่ยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ